เย่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bspective นะคะ วันนี้ Bspective มีเรื่องดีๆ มาเล่าให้ฟังนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผิวพรรณแล้วก็ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับสีผิวแล้วก็ฤดูสีนะคะ คือที่ผ่านมาเนี้ยบีเริ่มมีอาการของสิ่งที่เรียกว่าฝ้านะ เกาะอยู่บนหน้า ก็คือมันจะเริ่มมีแบบเป็นแผ่นๆเล็กๆ อยู่ตรงตรงหน้าเนี่ยนะคะ แต่ก่อนนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยกุ้มใจกุ้มใจมากเลย ก็พยายามที่จะคิดหาวิธีรักษา แต่แล้วปรากฏว่าเนื่องจากความเป็น image consultant ของเราใช่ปะเราก็มีตำราเยอะมาก แล้วเราก็ต้องค้นคว้าอะไรบางอย่างแบบเยอะมากเลย เพื่อที่จะนำมาใช้กับนักเรียนของเราใช่ไหมคะ ที่ผ่านมาเนี่ยบีได้ improve การทำ coloranalysis ของตัวเองคำว่า improve การทำ coloranalysis ของตัวเองก็คือว่าเดิมเนี่ยอตอนที่เริ่มเรียนมาเนี่ยมันจะมีระบบอยู่ สิบ ฤดู แล้วก็ สิบสอง ฤดูนะคะ สิบสอง ฤดูว่าประมาณนั้นแหละนะคะ มันก็ยังยังไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพราะว่าการครอบคลุมถึงทุกพื้นที่เนี่ยมันจะต้องมีทั้งหมด สิบหก ฤดู ก็ปัจจุบันนี้บีสามารถวิเคราะห์สีแล้วก็มีเครื่องมือมีอุปกรณ์เนี่ยซึ่งครอบคลุมทั้งหมด สิบหก ฤดูเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มันก็จะมีเรื่องของฤดู Winter Autumn เอ่อ Summer Spring แล้วมันก็จะมีเรื่องของเอ่อแกน deep แกน light แกน muted แกน dark คือมันเป็นรายละเอียดของคนที่ทำ coloranalysis นี่แหละ ทีนี้ระหว่างทางที่เราทำการสะสมอุปกรณ์ เราทำการเฟ้นหาอุปกรณ์ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ว่าทำไมแต่ละคนเนี่ยพอมาเป็น autumn แล้วอะทำไมมันถึงแบบในชื่อ autumn เหมือนกัน แต่ทำไมมันมีลักษณะที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน หรือว่าบางคนเป็น winter แล้วทำไมเขาไม่เหมือนกันเลย รูปร่างหน้าตาแบบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้รู้ว่า อ๋อจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าฤดูแต่ละฤดูเนี่ย ซึ่งในระบบของ coloranalysis เนี่ย ฤดูสีมันจะแบ่งเป็นฤดูใหญ่ๆเนี่ยสี่ฤดูนะคะ มันก็จะมี Winter Autumn Summer Spring เนี่ย ซึ่งไอ้สี่บ้านสี่ฤดูเนี่ย มันเหมือนกับตระกูลใหญ่ๆอ่ะสี่ตระกูลนะเอ่อพอมันมีตระกูลใหญ่ๆสี่ตระกูล ก็ถูกละในในตระกูลตระกูลหนึ่งเนี่ย มันจะต้องมีพี่มีน้องมีวงศาคณาญาติ มันก็เกิดอาการแบบไปตั้งรกรากนะคะ พอมันไปตั้งรกรากมันก็ไปแยกเป็นแบบอีกอีกบ้านละสี่หมวดอะบ้านละสี่หมวดสี่ไปแตกเป็นสี่เออสี่สี่ก็สิบหกไงใช่ไหมมันก็เลยทำให้แบบเออพอเราเก็ตว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วอะมันต้องมีทั้งหมดสิบหกฤดู แต่ตอนที่เราเรียนมาจากครูเนี่ยเออ ขนาดเรียนมาจากเมืองนอกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วบีอะ certify Karen Brunger certify เอ่อ Imogen เอ่อ certify Sue Donnelly คือมีมีหลายสำนักมากนะคะ แต่ว่า คือครูอ่ะ ไม่ได้สอนเต็ม สิบหก ฤดูสี แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี แต่ว่าเขาอะบอกว่าอย่างเขาสอนเรามา สิบ หรือ สิบสอง เนี่ย เขาให้เราเคลื่อนด้วยระบบที่เรียกว่า flow ฟังไปนะ ไม่เข้าใจไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ต้องจำด้วย แต่ว่าอยากจะอธิบายให้รู้ความเป็นมาว่า ทำไม บีอะถึงมาเจอระบบฤดูสี สิบหก ฤดู แล้วมันมาเกี่ยวกับเรื่องอาการที่เป็นฝ้าหรือมีเม็ดสีขึ้นมาบนหน้าได้ยังไงนะคะ ก็คือว่า ออพอเราเจอว่าทั้งหมดเนี่ยมันมี สิบหก ฤดูก็ก็ครบแล้วใช่ไหมคะ มันทำให้บีก็เลยต้องมานั่งศึกษาว่า character ของใครที่แบบ เหมือนกับตระกูลเนี้ย แล้วก็ไอ้ไอ้สี่บ้านที่มันไปตั้งรกรากกันอยู่เนี่ย มันจะต้องมีลักษณะยังไง เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะบีจะไม่สามารถหาประชากรมาลง ในบ้านได้ และบีจะไม่สามารถรู้ได้ว่า ในไอ้แต่ละฤดูเนี่ย ในสี่ฤดูเนี่ย แล้วเขาอะไปแตกเหล่าแตกกอ ไปแตกประชากรเป็นวงศาคณาญาติได้ยังไง บีจะไม่รู้เลย พอไม่รู้เนี่ย เราก็จะไม่สามารถใช้อุปกรณ์ หรือว่าแถบผ้าเนี่ยได้อย่างเกิดประสิทธิภาพ เพราะเราเราไม่เข้าใจคนน่ะ พอเราไม่เข้าใจคนนะคะ เราจะไม่สามารถ หยิบผ้าได้ว่าผ้าชนิดเนี้ย ผ้าสีเนี้ย แพเลตเนี้ย มันควรจะไปเข้ากับสีผิวของใคร อะไรประมาณอย่างเงี้ย ทีนี้ ระหว่างที่ทำการบ้านน่ะ ระหว่างที่เราแบบค้นคว้าหาลักษณะของคนไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็ได้พบว่ามันมีฤดูสีอยู่ฤดูหนึ่งค่ะ ที่สามารถเม็ดสีบนผิวหนังเนี่ยถูกกระตุ้นได้ง่ายกว่าฤดูอื่น เหลือเชื่อมากๆ ซึ่งมันก็คือฤดูของดิฉันนั่นเองค่ะ ก็คือฤดูออทัมหรือฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ถ้าใครคิดไม่ออกว่าสีของ ตายละ มันมีเสียงนี้เข้าไปด้วยอ่ะเขามาขายของอ่ะ ช่างมันนะคะ เอ่อ ไม่ต้องไปสนใจฟังเขามาก สนใจฟังบีดีกว่า เพราะบีมั่นใจว่าบีอ่ะเสียงอยู่ใกล้ไมโครโฟนกว่า ตอนนี้เขามีรถมาขายของแถวบ้านค่ะ ขายแอปเปิลขายส้มอะไรก็ไม่รู้นะ ก็คืออยากจะบอกว่า มันจะมี ฤดูสีฤดูสีหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่า autumn นะ autumn เนี่ย ถ้าใครคิดไม่ออกว่ามันจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ อันเนี้ยจะมีความติดจาก autumn แต่ไม่นับความมันเงานะ อันนี้เป็นแจกันที่เราหาได้แถวนี้ เพราะว่าพอดีที่บ้านมีศาลพระภูมินะคะ ก็เลยอยากจะหยิบ แจกันพวกนี้มาเป็นสีที่จะแบบ สมมุติให้ดู คือ autumn เนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับสีของใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงนั่นแหละ autumn เนี่ย ก็จะเป็นสีโทนร้อนนะ แต่ว่าเขาจะมีความแบบเหมือนเอาไปอบ เอาไปทำไม่ไหม้นิดๆอะอะไรประมาณนี้ ซึ่ง คนที่คนที่จะมีสีผิว autumn เนี่ยก็จะใส่สีแบบ ใส่สีได้แบบว่า พวกเหลืองเขียวส้มแดงอะไรเงี้ย แต่มันจะเป็นเหลืองเขียวส้มแดงที่จะไม่สดมาก มันจะมีความหม่นลงนิดนึง เพราะว่ามัน เอ่อเหมือนกับ มันคือใบไม้ร่วงอ่ะ ให้นึกถึงสีของใบไม้ฤดูใบไม้ร่วง ทีนี้ปัญหาของคน autumn ก็คือ เนื่องจากสีผิวเป็น base เหลืองนะคะ เพราะว่า autumn เนี่ยจะเป็นสีผิวโทนร้อน autumn กับสปริงเนี่ยจะเป็นเป็นการให้สีการใช้สีอยู่บนบนผิวหนังที่เป็นสีผิวโทนร้อน ในขณะที่ winter กับ summer เนี่ยมันจะอยู่บนสีผิวโทนเย็น ทีนี้ พอเป็นสีผิวโทนร้อนเนี่ย base มันจะเป็นส้มเหลือง พอ base มันเป็นส้มเหลืองเนี่ยค่ะ พอเวลาโดนแสงเนี่ย ตอนที่เราอายุน้อยๆเนี่ยโดนแสงเนี่ยสีผิวมันจะสวย มันจะเหมือนพวกเอ่อเมดิเตอร์เรเนียนหรือว่าคนที่ไป อาบแดดอะแล้วก็แบบโหยสีผิวแบบสีสวยอะสีแบบว่าดูแบบเป็นสีน้ำผึ้งสีน้ำตาลสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสวยใช่ไหมแต่ว่าพอเริ่มมีอายุมากขึ้น มันจะเริ่มมีปัญหา อันนี้ในตำราเขาบอกไว้เลยนะคะ เขาบอกว่า คนที่เป็นสีผิวโทนร้อนเนี่ย โดยเฉพาะในฤดู autumn เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งคือบางทีเนี่ยพวก freckle ก็คือพวกกระพวก พวก ต่างๆ กระฝ้าต่างๆเนี่ยจะขึ้นง่ายกว่าฤดูสีอื่น เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมี base ของเหลืองหรือส้มอยู่ใน undertone พอเวลาที่ เราอายุมากขึ้นนะคะสีมันจะหม่นลง ทุกฤดูเนี่ยสีจะหม่นลงคำว่าหม่นลงเนี่ยมันก็จะมีความ gray มีความเทาเข้ามาปน เสร็จแล้วพอเนื่องจากความสดของสีมันลดลง แต่ความหม่นของสีเทามันเพิ่มขึ้น พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บ ไอ้พวก เม็ดสีต่างๆที่มันอยู่ใต้ผิวเราเนี่ยมันจึงถูกกระตุ้นง่ายกว่า ฤดูอื่นๆ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าใครที่ ทำ coloranalysis ออกมาแล้วอยู่ใน บ้านเจ้าเรือนที่เป็น autumn อยู่ในฤดูที่เป็น autumn เนี่ยคำแนะนำของบีก็คือว่า ทุกคนกรุณาระวังเรื่องแดดนะคะ ออกแดดได้แต่ว่าการทากันแดดเป็นสิ่งสำคัญ การพกร่มเป็นสิ่งสำคัญ คือ คุณเลี่ยงแดดได้เลี่ยงดีกว่า ถ้าอยากสมมุติว่าอยากจะสายฝอหรืออยากจะแบบผิวเป็นสีน้ำผึ้งผิวเป็นสีน้ำตาลเงี้ย แนะนำให้ใช้เครื่องสำอางช่วย ให้ใช้การแต่งหน้าช่วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แดดมันแรงมากๆเลยนะ ใครๆก็รู้ว่าตอนนี้อากาศมันแย่มาก เรื่องโอโซนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันทำลายผิวมากนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าต้องการวิตามินดีเนี่ยแนะนำกินเป็นเม็ด ดี สาม เนี่ยจะดีกว่าจะปลอดภัยกว่าการที่จะมานั่งอาบแดดหรือปิ้งกัน เพราะว่าคนที่เป็นฤดูออทัมเนี่ยระวังไว้เลยค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเป็นแบบบี เพราะว่าตอนนี้บีเริ่มมีแบบว่าจุดขึ้นที่หน้าแล้วนะคะ ก็ต้องทำการรักษาต่อไป แต่ก่อนที่จะรักษาสำเร็จหรือระหว่างนั้นอะไรเงี้ย สิ่งที่บีต้องทำตอนนี้ก็คือนอกจากการทากันแดดเนี่ยบีก็ต้องใช้ corrector concealer อะไรพวกนี้เพิ่มด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่อยากจะนำมาแชร์ แล้วก็อยากจะนำมาเตือนเพื่อนๆไว้นะคะ ถ้าใครที่แบบเอ่ออยากรู้ว่าตัวเองเป็นสีผิวโทนเย็นหรือโทนร้อนนะคะ มีวิธีง่ายๆก็คือลองหยิบพวกสีที่เรารู้สึกว่าเป็นสีโทนร้อนเนี่ยขึ้นมาส่องกับหน้า ถ้าสมมุติว่าเวลาเราส่องกับหน้าแล้วหน้าเราไม่ดำใช่ไหม มีสิทธิ์สูงว่าหน้าเราอ่ะเป็นสีผิวโทนร้อน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปหยิบสีผิวโทนเย็นเราไปหยิบพวกแผ่นเทสที่เป็นสีโทนเย็นมาอะไรเงี้ยน้ำเงินจัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อชมพูจัดๆแดงเข้มๆก่ำๆอะไรเงี้ยมาวางบนหน้าแล้วมันสะท้อนแล้วมันทำให้เกิดรู้สึกว่ามีริ้วรอยหรือเป็นเงาดำขึ้นมาบนหน้า ก็ให้สันนิษฐานว่าคุณไม่ใช่สีผิวโทนเย็นค่ะ คุณเป็นสีผิวโทนร้อนนะคะ ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ coloranalysis หรือเรื่องเกี่ยวกับสีนะคะ ติดตาม Bspective ไว้ค่ะ ตามไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องราวของสีต่างๆที่มีอิทธิพลกับการใช้ในชีวิตประจำวันมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ